อีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับคราวนี้ยังเป็นหนึ่งใน เรื่องราวของยูโรเหมือนเดิมครับและเป็นสองชาติ ที่ยังอยู่ในเส้นทางต่อไปก็คืออังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสที่เข้ามาถึงรอบแปดทีมเรียบร้อยแล้วครับคลิปนี้อัดหลังจากที่อังกฤษ เข้ารอบแบบบุดหวิดแล้วก็ฝรั่งเศสเฉือนเบลเยียมแบบบุดหวิดเช่นกันนะครับแต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจสำหรับแฟนบอลที่เฮ้ยฝรั่งเศสแม่งมีเอ็มบัปเป้ แม่งมีกรีซมันทำไมแม่งไม่ยิงเลยทั้งรายการยิงได้แค่สี่ลูกนะครับแถมเป็นสองลูกที่มาจากการทำเข้าประตูตัวเองแล้วก็หนึ่งลูกจากจุดโทษของเอ็มบัปเป้ แล้วก็อีกหนึ่งลูกที่ที่มาเพิ่มเติมนะครับคือมันมันมันยังไม่ ไม่ได้มีเกมรุกการทำประตูที่ ระห่ำเหมือนอย่างเยอรมนีเขาที่ยิงมาแล้วสิบลูกตอนนี้นะครับก็ จะมาพูดถึงว่าทำไมทั้งสองทีมมันดู drop ไป ขอข้อแรกนะครับมองเองแบบคิดเองว่าส่วนหนึ่งเป็นในแง่ของแท็กติกจากโค้ชโดยตรงนะครับถามว่าดิดิเยเดชองส์คุมทีมมาหลายรายการคือทั้งสองคนเนี่ยทั้งเดชองส์ทั้งเซาเกตเนี่ยเขาอยู่กับทีมชาติชุดปัจจุบันเนี่ยมาหลายปีอย่างเซาเกตคือแปดปีเนาะนะครับเล่นมาหลาย เมเจอร์แล้วนะครับส่วนเดชองส์ก็ยิ่งกว่าเพราะว่าไปถึงแชมป์โลก เอ่อรองแชมป์โลกสินะครับเพราะว่าแพ้อาร์เจนแล้วก็มีอีกมากมายนะครับที่เคยเป็นแชมป์โลกเหมือนกันนะครับก็คือว่าเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากๆแต่พอครั้งนี้เนี่ยกลับไม่ได้หวือหวามากนักผมว่าส่วนหนึ่งครับแท็กติกอาจจะเริ่มเก่ามาแล้วยังคงเป็นลักษณะแท็กติกแบบเดิมยิ่งเซาเกตนี่คือมาแนววินเทจเลยมาสายโบราณเลยเล่นการ bomb เน้นการทุ่มเน้นการเล่นลูกตั้งเตะซึ่งโอเคได้ผลครับแต่มันก็มองกลับกันว่า มันไม่สร้างความ หวือหวาในใจแฟนบอลนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้ เกิดความหวังว่าจะเป็นแชมป์อะไรอย่างนี้ก็ ลักษณะแท็กติกของอังกฤษยังส่วนหนึ่งนะค่อยค่อยดูว่าเกมต่อไปเขามีเครื่องปรุงเยอะเซาเกตจะปรุงแบบไหนแต่ฝรั่งเศสกลับกันนะครับเห็นตัวเลือกของผู้เล่นแล้วเนี่ย ทางเดชองส์เองก็ไม่ได้เลือกเยอะนะครับอย่างเช่นกองกลางก็ยังใช้แบบเดิมสามคนชัวเมนี่ใช้กองเต้แล้วก็ใช้ราบิโอซึ่งเกมหน้าราบิโอจะติดโทษแบนใบเหลืองด้วยดังนั้นเนี่ย ถ้าจะปรับเนี่ยอาจจะปรับกริสมันไปตรงกลางไหมแล้วก็ใส่ริมเส้นมาอีกคนนึงก็จะมีมาคุสตูรามมีที่ลงตัวจริงเนาะแล้วเปลี่ยนตัวออกก็มีรองดาวโกโลมูอานี่ซึ่งเป็นผู้ที่ทำประตูให้ทีมได้ประตูชัยไปเพราะว่าบอลฉลับเป็นตองเก้นเนาะแล้วก็มีเอ็มบัปเป้ อะไรแบบนี้ดังนั้นนะครับก็ต้องเดี๋ยวดูแหละว่า ความในใจของเซาเกตแล้วก็เดชองเนี่ยเขาจะ ยอมปรับไหมจากแท็กติกที่มันดูโบราณดู conservative นิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้อแรก ข้อสองครับ นักเตะที่มาจากหลากหลายสถานที่จัด มันก็ทำให้ พวกเขา คือผมจะบอกว่าหลากหลายที่ไม่ก็ไม่เพราะเล่นในลีกยุโรปหมดเลย แต่กลับกันเนี่ยทางฝรั่งเศสต้องไปพึ่งกับกองเต้ที่ที่ไปเล่นในซาอุและซ้ำนะครับ หรือว่าอังกฤษเองครับ ต้องมาฝากความหวังไว้กับจูดไหมก็ไม่เชิงนะครับ คืออังกฤษที่หนักกว่าไม่เห็นเขาลังว่าใครจะมาช่วยแบกทีมได้โอเคจูดมันตีลังกาเข้าพาทีมกลับสู่เกม แต่จูดก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับ คือ โค้ชทำให้ให้เบลลิงแฮมจากเทพกลายเป็นเสี่ยวไปได้เลยนะในในแค่ สามสี่ เกมนี้เอง ก็ ก็เดี๋ยวผมเชื่อว่าการเล่นในเกมต่อไปอังกฤษก็จะเป็นงานที่หนัก เพราะว่าเจอสวิตเซอร์แลนด์เป็นเหมือนคู่ไม้เบื่อไม้เมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝรั่งเศส เดี๋ยวเจอกับโปรตุเกสโปรตุเกสเนี่ยสนุกแน่ๆนะครับ ก็เอ่อมองนะครับว่าเดี๋ยวอังกฤษน่าจะ ขยับใครบางคนมามากกว่าคอบบี้เมนูนะครับ อาจจะเห็นมากกว่าเดิมสักหนึ่งคน ยิ่งที่เปียนี่ก็แบกหลังแอ่นเหมือนกันแม้ว่าเล่นแบ็กซ้ายก็เดี๋ยวดู <laughs> คือเป็นสองทีมที่ทรัพยากรพร้อม แต่การเลือกใช้งานมันไม่ตรงจุดเท่าไหร่เดชองให้อภัยเพราะว่าเขาเนี่ย มีเท่าที่ทำได้แล้วก็อาจจะมองแบบหนึ่งแต่เซาเกตเนี่ย อารมณ์อารมณ์ดื้อๆไม่รู้ว่าเขาจะดื้อขนาดไหนนะครับโอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้สาระเท่าไหร่นะครับ แต่เขาเชื่อว่าทั้งสองทีมนี้ มันมีราศีจับอยู่คือเอาตัวรอดได้ทุกเกม แต่เกมต่อไปจะเอาตัวรอดได้ไหม ยิ่งเจอกับโปรตุเกสจากฝรั่งเศสเนี่ยหนักแน่นะครับ เพราะว่าโปรตุเกสเองก็รอแร่มาเหมือนกันในเกมเจอสโลวีเนียเขาต้องหาจุดเปลี่ยนพี่โดเองก็โอกาสยิงเยอะมากฟรีคิก สี่ห้า ครั้งก็ไม่ได้ ก็จะเป็นงานหนักของฝรั่งเศส ถ้าเกิดเสียลูกตั้งเตะพี่โดแกเอาจริงแน่ ก็เดี๋ยวดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเลี้ยวไปบอลไทยหน่อย เพราะว่ามีข่าวคราวการเสริมทัพเยอะเลย ก็เดี๋ยวมาติดตามต่อในคลิปหน้าครับ